มาเล่นเป็น30แล้วกัน โอ้ยฝนตกแล้วด้วยนะคนดู เยี่ยมจริง มาจังหวะนี้ ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแล้วกัน บึ้ม มาดิวายมาขนาดนี้แล้วยังไงคุณดูดูช็อตนี้ดิ ดอกนี้เป็นไงครับ 3,324 บาทนะคุณดู โอ้โหเปิดเดียวรู้เรื่องฮะโอ้โห สุดในรุ่น อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับวันนี้เราก็อยู่เกมภูติจิ๋วนะครับผมนะไม่ได้มาเล่นนานแล้วด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็มา กับทุน55 บาทนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคนดูนะครับก็ต้องฝาก ให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะเบ็ดเริ่มต้น1 บาทนะครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นที่เบ็ด5 บาทแล้วกันนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุน55 บาทวันนี้เราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะคุณดูนะครับผมก็ไปลุยกันเลย let's go เฮ้ยเปิดแรกโคตรโคตรฟุกอะ เชี่ยเปิดแรกมาจะเข้าเลยเหรอ จัดมาคุณดู เข้าหรือเปล่า สวย <coughs> เปิดแรกเข้าฟรีเกมเลยอะโคตรฟุกอะ จัดมาคุณดู มาดิ8 บาทครับผมเปิดแรก ไหลไป ได้น้อยแต่ได้นะ มาดิ มาดิทุน55 บาทนะครับ8 บาท แต่เกมนี้มันให้สปินเยอะดีนะผมชอบดิ จัดมา ฟรีเกมนะครับ1 combo ต่อ1ตัวคูณนะฮะที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะ คือเราได้1 combo ใช่ไหมตัวคูณก็จะเพิ่มทีละ1อะไรเงี้ย ประมาณนี้ เข้าใจง่ายๆครับ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้มันก็ไม่ตัวคูณมันก็จะไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราได้เมื่อไหร่ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1อะไรเงี้ย เนี่ยดูนะจากคูณ7นะครับเดี๋ยวดูมันจะกลายเป็นคูณ8ปึ๊บเห็นไหม กลายเป็นคูณ8นะครับ เหลืออีก5 free spin ครับผมโอ้โหเพิ่งจะได้67 บาทอะไรกันครับเนี่ย เกินไปหรือเปล่าฮัลโหล 2 free spin เหลืออีก1 free spin คุณดู ยังไม่ถึง100เลยวะ เอาหน่อยเพื่อน18 บาทมาจังหวะนี้90ละ สวย spin สุดท้ายเอาจบแล้วโอ้โหเกิน15 free spin ได้มา91 บาทโอ้โหเหลือเชื่อเลยครับผม แม่งเลยกูเล่น bet 30แม่งเลย มา bet 10 บาทก่อน เอ้ย อย่าบอกนะจะเข้ารอบ2อ่ะ สุดเกิน โอ้โหแล้วเข้าด้วยนะคุณดู เชี่ยโคตรเอาอ่ะ แต่ไม่รู้มันจะเกลือหรือเปล่านะ จัดมาคุณดู15 free spin ครับ เกลือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห อย่างเกลือเลย free game คุณดู เฮ้ย free game เกลือไปหรือเปล่าฮัลโหล สวย <coughs> 120ทุน55 บาท spin สุดท้าย เกลือ โอ้15 free spin ได้มา185 บาทครับผม มาเล่นเป็น30แล้วกัน โอ้ยฝนตกแล้วด้วยนะคนดู เยี่ยมจริง มาจังหวะนี้ ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแล้วกัน บึ้ม มาดิวายมาขนาดนี้แล้วยังไงคุณดูดูช็อตนี้ดิ ดอกนี้เป็นไงครับ 3,324 บาทนะคุณดู โอ้โหเปิดเดียวรู้เรื่องฮะโอ้โห สุดในรุ่น เปิดเดียวผม 3,375 บาทนะครับผม เกือบไม่รอดแล้ววันนี้นะฮะเกลือเหลือเกิน อ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยกัน ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ